กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Source Channel นะครับ ในรอบนี้เรามาพบกับการแนะนำเซอร์แวนนะครับ โดยตัวเซอร์แวนที่จะนำมาแนะนำครั้งนี้ก็คือตัว Nightingale นะครับ แต่จะเป็น Nightingale เวอร์ชัน Santa นั่นเอง Nightingale Santa เนี่ยเป็นตัวเซอร์แวน class Archer นะครับ ตัวเธอเป็นตัวเซอร์แวนฟรีที่ได้จากกิจกรรมของคริสต์มาสหรือคริสต์มาส rerun นะครับ เอาละมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวเธอทำอะไรได้บ้างนะครับ มาถึงสกิลแรกนะครับ Assault Medicine ตัวสกิลนี้จะเป็นสกิลที่ล้าง buff ของเป้าหมายทั้งหมดทิ้ง หนึ่ง อย่างนะครับ ก็คือล้าง buff หนึ่งอย่างบนตัวศัตรูทั้งหมดนั่นแหละ มาถึงผลลัพธ์ที่ สอง นะครับ จะล้าง debuff ที่ติดอยู่บนตัว servant ของฝั่งเราทั้งหมด หนึ่ง อย่าง ก็คือล้างตัว debuff ที่ติดอยู่บน servant ของเราทั้งหมด หนึ่ง ชนิดนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายก็จะเพิ่มเลือดนะครับ โดยการเพิ่มเลือดสูงสุดถึง สามพัน หน่วยเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งไอ้ สามพัน หน่วยเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับ cooldown ที่ถ้าอัพเต็มแค่ ห้า turn เองนะครับ มาถึงสกิลที่ สอง สกิลนี้เป็นสกิล Gust นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีผลในการเพิ่ม damage โฮกุด้วย การเพิ่ม damage โฮกุและ Gust เนี่ยมันอยู่ สาม turn นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างนาน แล้วก็ยังมีผลสุดท้ายก็คือบล็อกการลบตัวตัว buff ของเราทั้งหมดนะครับ ซึ่งการบล็อกการการ buff เนี่ยมันทำให้ศัตรูมันไม่สามารถล้าง buff เราได้นะครับ ไม่ว่ากรณีใด ๆ อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะตอนที่เราเจอกับศัตรูที่ล้าง buff เราได้ มาถึงตัวสกิลสุดท้ายนะครับ สกิลสุดท้ายเนี่ยเป็นสกิลที่เพิ่มพลังโจมตีเหมือนคาริสมาและก็เพิ่ม damage critical เลยนะครับ ตัวสกิลนี้มันคล้ายกับคาริสมาแต่ว่า cooldown มันมากกว่ากัน turn หนึ่งนะครับ จริงๆ turn สกิลนี้ก็เป็นสกิล support ที่ดีนั่นแหละ มาถึงสกิลประจำตัวนะครับ สกิลประจำตัวมีอยู่ สาม สกิลนะครับ สกิลแรก Magic Resistance Rank C ตัวสกิลนี้เพิ่มอัตราการต้านทาน debuff ของเธอขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ มาถึงสกิลที่ สอง Independent Action Rank A บวกตัวสกิลนี้จะเพิ่ม damage critical ให้กับตัวเธอด้วยนะครับ ซึ่งตัวเธอเป็น class Archer ซึ่งมีความสามารถในการดูดดาวที่ดี เพราะฉะนั้นตัวสกิลนี้สามารถใช้งานกับตัวเธอได้ดีนะครับ มาถึงสกิลสุดท้าย Mad Enchantment Rank อี เอ็กซ์ ตัวสกิลนี้จะเพิ่ม damage critical เอ้ย เพิ่ม damage Buster Card ให้กับตัวเธอนะครับ แต่ว่าไอตัวสกิลนี้มันไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ เพราะว่าตัวเธอมีหน้าการ์ดเป็น Buster แค่ใบเดียวเอง มาถึงตัวโฮกุกันบ้างนะครับ โฮกุของตัว Nightingale เป็นโฮกุหมู่นะครับ นอกจากนั้นมีการลดพลังป้องกันของเป้าหมายด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าใช้โฮกุนี้ไปแล้ว ตัว buff โจมตีของศัตรูจะถูกล้างไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างก็คือ buff อ่า debuff ของเราที่ไปทำให้ศัตรูติดพิษ ติดคำสาปแล้วก็ติดไหมจะถูกล้างไปนะครับ อันนี้มันทำให้เล่น combo กับพวกสายนี้ไม่ค่อยได้นะครับ จริงๆตัวเซอร์แวร์ตัวนี้สามารถใช้ได้สองทางนะครับ ก็คือเน้นไปทางที่โจมตีเป็นตัว main หลักกับ การใช้เป็นตัวรองนะครับ แต่การใช้เป็นตัวรองจะดีกว่าตัวหลักนะครับ เพราะว่าตัว damage ของโฮกุของ Nightingale เนี่ย แม้ว่าจะเป็นโฮกุห้าก็ไม่ได้สูงมากอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะใช้เป็นตัวรองเนี่ย มันมีตัวที่ต้องการตัวเธออีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก class Rider หรือว่า class Archer ด้วยกัน โดยเฉพาะตัวที่เน้น damage critical เนี่ยจะใช้กับตัวเธอได้ดีเป็นพิเศษเลย เช่นอิริยา โนบุนากะ อะไรประมาณนี้นะครับ จะใช้งานกันได้หมดเลย อ่า มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าเราจะใช้ damage แล้วเราจะใส่การ์ดใบอะไรเลยครับ ง่ายๆนะครับ จอกดำเป็นทางเลือกสำหรับตัวที่โฮกุไม่แรงเท่าไหร่นะครับ มันจะช่วยยกระดับความรุนแรงของตัวโฮกุให้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แลกกับข้อเสียที่เสียเลือด ห้าร้อย ทุกๆ turn เนาะ ซึ่งอันนี้เรามี heal อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้เลยนะครับ support ที่จะใช้กรณีที่เป็น main หลักแน่นอนว่าต้องเป็นสกาดี้นะครับ นาทีนี้สาย quick ไม่มีตัวไหนดีกว่าสกาดี้แล้ว แล้วก็ตัว support สาย ประหยัดก็จะมีฮานนะครับ ซึ่งมันจะ support แค่ critical นั่นเอง อ่า และตัวอีกตัวหนึ่งที่ใช้ support ได้ดีเช่นกันก็คือไคลอนนะครับ ไคลอนเป็นตัว damage เป้าเดี่ยวก็จริง แต่เขามีความสามารถในการเพิ่ม damage critical เนาะ แล้วก็มี skill ให้ดาวด้วย ที่สำคัญตัว buff ของตัวไคลอนก็ไป buff สามสีด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมาก เอาแล้วนะครับ เรามาลองดีกว่านะครับ ถ้าเราใช้ตัว Nightingale เป็นตัว main หลัก มันจะ damage ประมาณไหนและใช้งานยังไงนะครับ ในการใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดเราเอา Nightingale เป็น main หลักเนี่ย มันจะใช้งานได้พอสมควรนะครับ
決めてよ。
ไม่ถึงกับว่าดีมากแต่ก็พอใช้ได้แหละ
お前は我が城の影に溶けるしかなかろう。
แต่กรณีที่เราใช้ support เนี่ย เนื่องจาก skill สามอย่างเนี่ยมัน support ทีมได้หมดเลย เพราะฉะนั้นตัว skill พวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับการ support อ่า
どこへ行く
อย่างแรกเลยสาย
ドリアーレ。
Archer ต้องการดาวเนาะ เราให้ดาวกับเขาเธอก่อนเนาะ
メリーバッドエンドだな。
มันเหมือนการให้อาหารจริงๆแล้วนะ
ベル、高らかになれ。
อ่า ชาร์จเกตไป
どれにしようかな。
目も当てられん駄作ぶりだな。いい時代だ。資料集めには事欠かん。損なうたびに思い出すがいい。メルヘン・マイネス・レーベンス。
投薬注入します。どうぞ。治療。
อ่า พอมีดาวแล้ว ก็ทำงานได้ง่ายขึ้นเนาะ
まったく。
痛くはあり、投薬します。
ตีธรรมดาไปเลยครับ
一片たりとも清潔に。
さて。
注入します。
つまらん。
そこ。
อ่า จะเห็นว่าตอน critical ด้วย Buster ก็มันก็แรงพอสมควรเลยนะ เพียงแต่ว่าตัว Buster Card มันมีแค่ใบเดียวเอง เพราะงั้นมันหวังพึ่งจากตัว skill passive ไม่ค่อยได้
それでは
อ่ะเดี๋ยวผมใช้ตัวโฮกุให้ดูก่อน
投薬します。命令とな。
เพราะยังไงซะผมก็เก็บตัวเกตทันอยู่แล้ว
疾病、負傷、地上の害、すべてを許さぬ。参ります。
อ่ะ ก็เป็นโฮกุที่ให้ดาวพอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้ว่าศัตรูมันจะยืนอยู่ตัวเดียวก็เถอะ
なんだと？命令とな。
まったく。
ตรงนี้ไม่มีศัตรูที่มันบัฟกันสองตัวเลยนะครับไม่งั้น
投薬します。注入します。
ผมจะลองกดสกิลหนึ่งให้ดูละ
痛くはありませんよ。清潔に。どうぞ。投薬。
ช่างมัน
殺菌滅菌無菌。
ช่างมันก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะฮิวละ ทีนี้แกก็บัฟมานะอือฮึ
そうですか。
แต่มันมีผลทั้งหมู่นั่นแหละ อ่ะ กดสกิลหนึ่ง
問題ありません。
ปึ๊บ
慣れていますので。
เห็นไหมว่า buff ของศัตรูจะถูกเอาออกไปหนึ่งอัน แล้วก็ debuff ที่ติดอยู่บนตัวเราก็จะหายไปหนึ่งอันด้วย ถ้าไม่มีมันก็ไม่หายไปนะครับมันก็จะขึ้นตัวมิสไป
さ、まったく。
投薬します。
カーレン。つまらん。
清潔に。
โอเค
ゲルダの涙よ、心を溶かせ。メリーバッドエンドだな。
注入します。
目も当てられん駄作ぶりだな。
痛くはあり、投薬します。
いい時代だ。資料集めには事欠かん。
อ่า ดูกันครับ
損なうたびに思い出すがいい。メルケン・マイネス・レーベンス。
อ่ะ พลาดไปหน่อย
どうぞ。投薬。
การเก็บเกจของตัวเธอเนี่ยก็ไม่ถึงกับว่าแย่นะครับ เพียงแต่ว่า damage ตัวโฮกุอาจจะไม่แรงถึงใจหลายๆคน อ่ะ ทีนี้ง่ายๆนะครับ
古きルーン。
ผมจะใช้โฮกุและถ้าเกิดมันรอดก็จะโจมตีซ้ำนะครับ
しようかな。古きルーン。
どこへ行く、ドリアー。
จะรอดไหมเนี่ย
ベル、高らかになれ。
อ่ะ แล้วมาดูโฟกัสตัวสกิลสองนะครับ
ベレトニコアンプル、残念十分。治療を再開いたしましょう。
อันนี้ครับคือต้านทานการลบ buff นะครับ อันนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี แล้วก็อยู่สาม turn ด้วยเนาะ เวลาเจอศัตรูประเภทที่ล้างพวก buff เนี่ย Nightingale จะเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็จะให้
いかがでしょう。
buff กับตัว Nightingale เพิ่มไปอีก
知恵は不変のものです。
สองแสนถึงไหมเนี่ย อ่ะ โจมตีเลยนะครับโฮกุ
それでは投薬します。
ไม่แน่อาจจะถึงสองแสนก็ได้ ใครจะไปรู้
毒あるものを拭い去り、害あるものを打ち砕く。失礼。アサルトメディシン、フルバーストフォーティー。
อันนี้ผม chain quick นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้ราวกลับมาพอสมควรเลยทีเดียว โอ้ ตายพอดีแฮะ ถ้า buff เยอะๆ มันก็ตายนะครับ ตัวนี้
こちらの勝利です。一つ二つお教えしたいことがありますが、
โอเคสำหรับการพูดถึงตัว Nightingale
よろしいですか？
Santa เวอร์ชันเอามาเป็นตัวหลักเนี่ย ก็ขอจบกันแค่นี้แล้วก็แล้วกันนะครับ สำหรับคราวหน้าผมอาจจะเอาตัว Nightingale มาใช้ในแนวทาง support เนาะ แล้วก็เอาตัวอื่นมาเป็นตัว main หลักแทน สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการพูดถึงตัว Nightingale Santa ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ